คาถาล้างกรรมฉบับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา ให้ตั้งนะโมสามจบ พุทโธอรหัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอรหัง กัมมโตเมตัง กัมมพันธนัง ชีวิตตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด ท่องสามจบ คาถาล้างกรรมนี้ เชื่อกันว่าเป็นคาถาที่ช่วยปัดเป่ากรรมที่เคยทำ ไม่ว่าจะกรรมหนัก กรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ถ้าได้สวดพระคาถานี้ ร่วมกับการหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรแล้ว กรรมที่ได้เคยทำไว้ จะค่อยๆเบาลง เป็นคาถาที่บรรเทาทุกข์จากวิบากกรรมนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน